นี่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 ถูกไหมลูก
อุ้ยว้าย ว้ายอีหยังวะหลุดมาเลยอ่ะพังแล้วเหรอ
โอ้เปียกแล้ว โอ้โห มันไม่เปียกหมด
โอเคยังสวยอยู่ไหมคะทุกคน พี่พี่ยูคือจะยิงฉันอย่างเดียวเลย
เออ
มันจะโอ้ยอย่านะไม่ ไม่นะ อย่าทำแม่ สวัสดีค่ะทุกคนขอต้อนรับสู่คลิปสงกรานต์ค่ะ คลิปนี้นะคะเป็นคลิปที่โบจะมาสอนทำผมสามทรงนะคะเพราะว่า
มันมีเปียกไปหมดแล้ว
ใช่แล้ว วันนี้เราจะมีทรงผมสามทรงแล้วนะคะ เราจะมาทดสอบกันด้วยว่าเปียกแล้วยัง สวยอยู่หรือเปล่า <laughs> นี่อุปกรณ์พร้อมมาก ไม่มีใครช่วยฉันถือกล้องเลยจุดนี้นะคะ มาค่ะพี่จอยค่ะ นี่ แล้วหนูคือใครคะสองคน
ว่าตา วายุ
ใช่แล้วหนูจะมาทำอะไร
กำลังยิงปืนนะ
ยิงปืนน้ำกัน
กัน อู
เย้ โอเคค่ะทุกคน ไปเลย
สำหรับทรงแรกนะคะ แอบใส่หมวกนิดนึงค่ะ เพราะว่าทรงนี้เนี่ยเราก็อาจจะเป็นการเล่นน้ำทิพย์นะคะ ก็คือไม่เปียกนั่นเองนะ วิธีการก็คือมัดแกะสองข้างนะคะ แล้วก็เอาริบบิ้นสีสวยแบบนี้ค่ะ มาพันมัดให้เป็นทรงกากบาทแบบนี้เลยนะคะ จะแบบหลายๆสีก็ได้นะ เลือกที่ชอบเลยนะคะ เห็นไหมมันดูคิ้วแบ๊วมากเวอร์ค่ะ ทำเสร็จข้างหนึ่งเสร็จแล้วนะคะ ก็ทำอีกข้างหนึ่งได้เลย เรียบร้อย เสร็จเรียบร้อยค่ะ ทรงแรกพร้อมไปเล่นน้ำค่ะ รับรองเลยว่าเปียกก็ยังสวย และทรงที่สองนะคะ อันนี้เราจะใช้กิฟตัวเล็กๆ น่ารักแบบนี้ค่ะ colorful มากเวอร์ เหมือนหน้าของแม่เลยนะคะ วิธีการก็คือจับผมช่อเล็กๆมานะคะ แล้วก็ค่อยๆ twist นะ จับเป็นช่อแบบนี้นะคะ แล้วก็ใช้กิฟตัวเล็กๆเนี่ยหนีบให้ครบหมดเลยค่ะ และเพื่อให้เราไม่กลายเป็นจูออนนะคะ เราก็จะมัดหางม้าค่ะ เพียงเท่านี้ทรงที่สองก็เสร็จเรียบร้อยค่ะ เป็นอีกหนึ่งทรงนะที่เปียกก็ยังสวยค่ะ ไม่น่ากลัวแน่นอน มาถึงทรงสุดท้ายกันแล้วนะคะ ทรงนี้เนี่ยรับรองค่ะว่าทำยังไงก็เป๊ะนะคะ วิธีการก็คือโบก็จะใช้หนังยางนะคะ มัดผมเป็นช่อนะคะ จากนั้นก็ twist กลับแล้วก็ไล่ลงมาเรื่อยๆเลยเป็นชั้นๆแบบนี้ลงไปนะคะใครจะทำเปียเดียวก็ได้หรือจะทำเป็นเปียคู่ก็ได้นะคะ สำหรับบัวก็จะทำเป็นสองข้างค่ะ เพราะรู้สึกว่ามันน่ารักมากๆเลยนะคะ นี่ twist ผมกลับแล้วก็ดึงให้แน่นเลยค่ะ ก็แล้วแต่ชั้นนะคะ โบก็จะใช้เป็นหนังยางรัดแบบนี้ เพราะรู้สึกว่ามันจะเป็นทรงที่เป๊ะแล้วก็ไม่ค่อยหลุดลุ่ยให้มันน่ากลัวค่ะทุกคน จากนั้นนะคะ ใครจะจบแค่นี้ก็จบ หรือว่าใครจะมัดเปียต่อแล้วมารวบเป็นบันแบบนี้ก็ได้ค่ะ นี่แล้วก็มัดด้วยเป็นโดนัทแบบนี้เลยนะคะ เป็นสีสันน่ารักน่ารักแบบบัวก็ได้นะ เสร็จเรียบร้อยค่ะ นี่ แล้วก็ใครที่ไม่ได้จะโดนน้ำอะไรก็ใส่หมวกเพิ่มความแบวก็ได้นะคะ แล้วก็กันแดดได้ด้วยเนาะ เพียงเท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยค่ะ เดี๋ยวเราไปทดสอบกันเลย
แต่ถ้าไม่เชื่อเราจะลองฉีดกันดูแล้วนะคะ มาค่ะยุตาค่ะ
ฉีดฉีดมามีด้วยลูก ฉีดผมให้เปียกเลยฮะ
หนูดูพร้อมมาก หนูดู happy กับการฉีดแม่เหมือนกันแม่ฉีดหนูไปเอาบัวรดน้ำที่อยู่ข้างบนมาดีกว่า
หนูฉีดยังไงหนูหนู มาใกล้ๆฝั่งนี้ลูก
อันนี้เมื่อไหร่จะเปียก
นั่นนะสิ
เมื่อไหร่จะเปียกคะ เอาเลยลูก เอาเลย
ตาตาฉีดมามีด้วยลูกไม่เข้า
เออ เอาจะโอ๊ยนะไม่ ไม่นะ อย่าทำแม่ ในรอบแบบว่ายี่สิบ
เออดู ดูมามี
ปี โอเค สรุปหนูจะช่วยแม่พิสูจน์ไหมลูกอาจารย์นี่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  อุ้ยว้าย ว้ายยังวะหลุดมาเลยอ่ะพังแล้วเหรอ เดี๋ยวก่อน น้องพังแล้วเหรอลูก เออ ความพีปืนฉีดน้ำพังลูก สองร้อยกว่าบาท ในเมื่อมันไม่เปลี่ยนสักทีนะคะ เราก็จะโชว์การรดน้ำดำหัวตัวเองค่ะ
โอ้เปียกแล้วโอ้โห มันไม่เปียกหมดเลย
โอเคยังสวยอยู่ไหมคะทุกคน พี่พี่ยูคือจะยิงฉันอย่างเดียว
เออ
สบโอกาสแล้วจุดนี้ เปียกได้ที่แล้วนะ พอพอก่อนกันได้ลูก ทรงนี้นะคะ เป็นทรงที่เหมาะแก่ความเปียกมากๆค่ะ เปียกแล้วก็ยังสวยผ่านค่ะ โอ๊ยโอ๊ยพี่ยูสวยอยู่ไหม อ่ะใครว่าสวยก็คอมเมนต์กันมานะคะ เดี๋ยวถามลูกชายก่อนใครถามลูกชายค่ะมามียังสวยอยู่ไหมคะ
สวยอยู่
ตาตาครับตาตา
ที่ทำไมได้
มามีสวยไหมลูก
สวย
สวยมากไหมคะ
สวยมากเลย
จะไปเล่นน้ำต่อแล้วไงใครลองทำแล้วนะคะ คอมเมนต์บอกกันได้นะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะสำหรับวันนี้ไปแล้วนะคะ
Cause you know we got it, chemistry. Oh yeah, all around.